วัดโลกโมฬี วัดเก่าแก่คู่เมืองเชียงใหม่ ตำบลศรีภูมิ อำเภอเมืองเชียงใหม่ สร้างในสมัยอาณาจักรล้านนาอายุกว่า 500 ปี เป็นวัดประจำรัชกาลของพระเมืองเกศเกล้า กษัตริย์พระองค์ที่ 12 ในราชวงศ์มังราย มีพระอัครมเหสีคือ พระนางจิรประภาเทวี ที่คนนิยมมาขอพรเรื่องความรักและด้านอื่นๆครับ โดยหลักการอธิษฐานข้อที่ 1 ที่สำคัญมากๆเลยนะครับ คือถ้าไม่รักจริงอย่าอธิษฐาน พระนางจิรประภาเทวี กษัตรีพระองค์แรกของล้านนา รัชกาลที่ 14 ในราชวงศ์มังราย โดยรูปปั้นของท่านนะครับ อยู่คู่กับพระเมืองเกศเกล้า วิหารไม้ งดงามมากๆเช่นเดียวกันครับ มีองค์พระประธาน เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ พระพุทธรูปพระนามว่า พระสันติจิรบรมโลกนาถ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุบนพระมาลี ทางด้านเจดีย์ทรงปราสาท ท่านสามารถสรงน้ำพระบนยอดพระเจดีย์ โดยการใช้รอกตักน้ำและชักขึ้นไปสรงน้ำพระด้านบนครับ เชียงใหม่คือสวยมากๆ มากี่ครั้งก็ยังชอบเหมือนเดิม